เอ่อ จริงๆผมไม่ได้รู้เบื้องลึกทั้งหมดแต่ว่าคือ เคยเคยให้กำลังใจน้อง โพสต์ข้อความอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออแบบ ให้ตัวผมเองหรอกครับ
เออคือเราได้เห็นข้อความแล้ว
ข้อความตอนหลังเหรอครับคือผมยังไม่ได้เห็นครับแต่ว่ามีคนบอกว่าเอ่อมีเป็นเราใช่ว่าน้องว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
ว่าเราหรือเปล่า
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแบบผมก็เหมือนแบบได้คุยกับน้องอยู่บ้างอะไรเงี้ยบอกว่าให้กำลังใจเหมือนเดิมหมายถึงว่าหลังจากที่เราได้รู้นะก็ก็บอกว่าแบบเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆแล้วกันซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วน้องว่าใคร
อืม แต่น้องก็ไม่ได้บอกว่าแบบเออว่าเราหรือ
เห็นว่าน้องมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็ไม่ได้ปรึกษาขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไลน์ก็มันก็จะมีไทม์ไลน์หรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเรียกว่าเหมือนเพื่อนกันเราเราเราเห็นแบบ เอ่อคนไหนโพสต์อะไรอย่างเงี้ยที่มันดูแบบ หมดกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เพื่อนกันก็ให้กำลังใจกันได้ผมว่าก็ไม่แปลก ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมก็ประมาณแบบ จริงๆถือว่าน้อยมากอะไรเงี้ยนอกจากแบบมีเหตุการณ์อะไรเงี้ยก็จะแบบให้กำลังใจน้องมากกว่า
ไม่ได้ตาม
ไม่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 ครับ
อืมเหมือนเหมือนมันมีกระแสหนึ่งประมาณว่าน้องมีแฟนอยู่นอกวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบดราม่าเออจริงๆเราได้รู้บ้างไหมคะว่า
ก็ยืนยัน
อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดเพราะว่าคือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆน้องมีแฟนหรือไม่มีแฟนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรา เป็นแบบพี่น้องกันเป็นเพื่อนกัน
อืม
ก็เลยตอบอะไรไม่ได้
เออจริงๆสนิทกันแบบนี้มีสแกนหนุ่มๆอะไรให้กันไหมคะเวลามีใครเข้ามาหา
ผมว่าน้องโตแล้วน้องน่าจะแบบตัดสินใจในเรื่องตรงนี้เองได้แล้วก็ค่อนข้างน่าจะเขาเรียกว่ายิ่งทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยน่าจะแบบ มีแบบวุฒิภาวะในการตัดสินใจสูงเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็ไม่ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรมากมาย
เหมือนอีกมุมหนึ่งช่วงแรกเขาก็มองว่าเป็นเราเราตกใจไหมคะ
ตอนแรกผมอะไม่รู้คือผมว่างงแล้วก็มีคนมาบอกว่า เนี่ยนะมีมีข้อความส่งมาถึงเราผมผมว่าอ่านอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนเห็นเขาบอกว่ามีคำว่าอะไรนะ อะไร
อะไรวะไม่ได้
ควายอะไรสักอย่างว่า เอออะไรอะไรเงี้ยแต่แต่แต่อันนี้ผมไม่ทราบก็แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เราเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้น้องเดือดร้อนอะไรเงี้ยครับ
น้องก็ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เราแน่นอน
ผมว่าไม่ใช่แน่นอนครับ
เอาแต่ถามถึงอีกคนดีกว่าอิงฟ้า
อิงฟ้ายังไงคะมีภาพออกมาด้วยกันแบบไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อภาพหมายถึงภาพที่หลุดออกมาเหรอครับ
เออ
ตอนนั้นไปงานเอ่อเปิดตัวของเล่นของมาริโอครับก็ พาเอิญไปเจองานนั้นครับเพราะว่าต่างคนต่างรู้จักกับพี่ที่เขาจัดงานอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาเชิญทั้ง คู่เราก็เลยไปแต่ว่าไม่ได้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยบังเอิญไปเจอมากกว่า
อืมจีบน้องไหมคะ
เป็นคุยกันมากกว่าครับหมายถึงว่าคุยคุยในที่นี้คือคุยเป็นเพื่อนแล้วก็ค่อยเขาเรียกว่าถ้าจะถามถึงความอนาคตพัฒนาอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ตอบไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
คุยแล้วสบายใจไหมคะคนนี้
สบายใจไหมอะครับจริงๆมันมี มันมีหลายๆอย่างที่เขาเรียกว่า คล้ายๆกันในลักษณะการคือน้องชอบเล่นกีฬาหรือว่าอะไรเงี้ยคนก็จะเห็นแบบเอ่อผมเห็นรูปผมจะอยู่กับน้องอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะแบบมี something หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นในเรื่องของผมว่ามันเป็น เพื่อนต่างต่างเพศมากกว่าแล้วก็เผอิญทำ activity หลายๆอย่างคล้ายๆกัน
จริงๆตอนตอนไปเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้มีชวนกันไปบ้างไหมคะ
มีมีบ้างครับผมเพราะว่าในในกลุ่มเนี่ยมันมีมีมากกว่าผมแล้วก็ตัวน้องมีประมาณแบบห้าหกคนอะไรเงี้ยผมแต่ว่าส่วนใหญ่อยู่ที่ว่าใครจะว่างไปหรือว่าไม่ว่างอย่างรูปที่เอ่อที่เห็นหลุดออกมาก็จะมีรูปมีเพื่อนผมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม พอจะมีโอกาสไหมคะอนาคตพัฒนาความสัมพันธ์
อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าคือตัวน้องเองก็เหมือนพูดกันตามตรงผมทำงานเยอะก็เจอคนทุกวันน้องก็ทำงานเยอะก็เจอคนทุกวันเหมือนกันเราก็ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าเรื่องของอนาคตมันอะไรเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน
อืมตรงสเปคเราไหมคะสาวแบบนี้
น้องเป็นคนน่ารักดีครับยอมรับว่าน้องเป็นคนแบบเขาเรียกว่า friendly nice แล้วก็เอ่อเหมือนแบบเป็นคนใส่ใจคนรอบข้างอะไรเงี้ยครับผมก็ ผมก็ถือว่าเป็นการแบบที่ตอบอย่างนี้ก็คือให้เกียรติน้องผมไม่อยากให้แบบมีการพาดพิงไปไกลอะไรเงี้ยครับผม
ยังมีสาวๆคนอื่นที่เราคุยอยู่อีกไหม
ตอนนี้อะครับส่วนใหญ่ทำงานทำงานซะเยอะครับก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปไหนยิ่ง ยิ่งหลังจากวันพรุ่งนี้จะได้แบบมีวันหยุดหนึ่งวันแล้วก็อีกสี่สิบวันนี้คือยาวเลยครับทำงานทุกวันเลยก็คงไม่ได้เจอใครนอกจากแบบพี่ๆในกองหรือพี่ๆสื่อเนี่ยครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะฮั่นขอบคุณค่ะ